สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับ ยังคงหลบฝนถ่ายในบ้านด้วยแสงไฟนะครับ มีพระอีกองค์หนึ่งที่จะเจอบ่อยๆอยู่ในบ้านมากนะครับ ก็คือพระของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะครับ ผมเห็นหลายองค์มากนะครับ วันนี้ก็เลยลองหยิบมาสักองค์หนึ่งนะครับ ผม ลองมาถ่ายแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้ที่กล่องนะครับ เขียนว่า เก้าสิบเอ็ดปีนะครับ เจ็ดหรือเก้าเนาะเดี๋ยวดูนะครับ น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ อ๋อเก้า เก้าสิบเอ็ดปีหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ ท่าช้างสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับพันทิชชู่ไว้ดูกล่อง ฟองน้ำนี่มีอายุมากๆเลยนะครับ ผมว่าต้องมียี่สิบ อัพนะฮะเดานะฮะเพราะยังไม่ได้ค้นหาข้อมูลนะครับ สนุกดีนะครับเวลาเจอพระในบ้านแล้วก็เรามาหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ Google ก็ช่วยได้เยอะนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเพื่อน ทรงนาคปกนะครับ กี่ชั้นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฐานเก้าชั้นนะครับ นาคปกก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คงเป็นนาคเจ็ดเศียรนะครับ เดี๋ยวลองดูขนาดก่อนนะครับนี่ผมก็เพิ่งเปิดมาเลยนะครับ พอดูกันพร้อมเพื่อนๆนี่นะครับ สามจุดหก นะครับ สองเซนครึ่งประมาณนะครับด้านหลังก็เป็นรูปหลวงพ่อนะครับ นะ นี่นะเก้าสิบเอ็ดปีหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นรูปหันข้างหลวงพ่อแพรนะครับแล้วก็มียัน นี่เป็นยันพุทธซ้อนนะครับ สวยดีเหมือนกันนะครับเนื้อกำลังแบบ น่าจะหลายสิบปีนะครับเนี่ย น่าจะได้มาจากการไปวัดแล้วทำบุญมานะครับเดานะฮะ นี่ครับด้านหน้าเป็นนาคปกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเศียรนะครับ นั่งสมาธินะครับฐานเก้าชั้นนะครับ มีตะกรุดเงินด้วยหนึ่งดอกนะครับเพื่อน เดี๋ยวลอง เต็มองค์แบบนี้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแบบเต็มองค์ก่อนนะครับ เนื้อด้านข้างก็ปิ้นๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อน จากการกดในบล็อกนะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ารุ่นอะไรแต่คิดว่าน่าจะรุ่นเก้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขียนไว้บอกไว้อย่างนั้นนะครับ เนื้อหามวลสารสวยดีเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์หันหน้านะครับ นี่นะครับ เก้าสิบปี เก้าสิบเอ็ดปี นะครับ หลวงพ่อแพนะครับ ยัน บางอย่างก็อาศัยอ่านเอาที่องค์พระนี่แหละครับ ถ้าไม่มีเขียนอะไรเลยนี่ก็ ค้นหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับในการค้นหานะครับ เนื้อหามวลสารสวยจังเลยครับ เดี๋ยวดูเข้าไปซูมเข้าไปหน่อย นี่นะฮะ อายุคงหลายสิบปีแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าไปอ่านประวัติหลวงพ่อคงรู้นะครับว่าตอนอายุเก้าสิบเอ็ดเนี่ยพศอะไรนะครับ แค่นั้นเดี๋ยวก็รู้อายุที่สร้างพระรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่วันนี้พอดีผมหยิบเจอเลยแล้วก็ถ่ายเลยก็ยังไม่ได้อ่านประวัติหลวงพ่อนะครับ ก็เลย แค่ให้ดูวัตถุมงคลก่อนนะครับ แต่เป็นพระกดเครื่องแน่ๆนะครับเนี่ยเพราะว่า รูปทรง เป๊ะมากนะครับ นี่ฮะตะกรุดเงินสวยดีเหมือนกันนะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ หนึ่งดอก อันนี้เอามาเสนอแบบ ไม่รู้ข้อมูลนะครับ เพราะยังไม่ได้ศึกษานะครับแต่คงไม่ยากไปนะครับเพราะว่ามี ข้อความให้ค้นหาต่อเยอะเลยนะครับว่าเป็นหลวงพ่อแพรอายุเก้าสิบเอ็ดปีเดี๋ยวคงรู้นะครับว่าพศอะไรนะครับเป็นนาคปกเจ็ดเศียรฐานเก้าชั้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็แบบหยิบแล้วถ่ายเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีวันฝนตกๆนะครับผม สวัสดีครับ